รายการนี้ไม่เหมาะพวกโลกสวยอ่อนไหวง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลและชื่นชอบในวัฒนธรรมอาหาร วิถีชาวบ้าน อย่าเสียเวลาดู ถ้ามีอคติหรือลำเอียง แค่นี้แหละที่จะบอกไปแดกแล้วนะ
มันจุก
เส้นเลือดในสมองกูจะแตกไหมเนี่ยคำเนี้ยเอาแตกก็ยอมวะเอาสักหน่อยดิ วันนี้เราอยู่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ก็
รู้ไหมขลุงเนี่ยเขาดังเรื่องอะไร
หลายอย่างนะเช่นอาหารซีฟู้ดปะ
มันแน่นอนเพราะมันอยู่ติดทะเล
ทะเล ค่ะ
แล้วก็อำเภอขลุงเนี่ยต้องบอกว่าเป็น ที่แรกๆเลยนะที่เขาแบบดังในเรื่องของปู
โอ้
นิ่มปูดำปูทะเลปูอะไรอย่างเงี้ยก็คือมี สัตว์อะเยอะแยะมากมายสัตว์ทะเลสัตว์น้ำแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาหนูมากินปู
อ่ะฮะ เอา กินปูก็ต้องไปทะเล
อะไรนะ
กินปูก็ต้องไปกินที่ทะเล
เว้ยใครบอกอ่ะ
ก็มันเป็นเรื่องปกติมาแต่มาจันทร์มาขลุงมากินปูก็ต้องไปชายเล
คิดว่าปูมันต้องอยู่ที่ทะเล
ใช่
ไม่ใช่แล้วสมัยนี้นี่เขาไม่จับปูกันในทะเลแล้วผมนี่ไม่มีตรงนี้แล้วนี่สวัสดีพี่เดชาครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่ปูเนี่ยไม่ต้องอยู่ในทะเลแล้วใช่ไหมพี่เดชา
ครับ ครับ ครับเอามาเลี้ยงในคอนโดได้แล้วครับตอนนี้ครับ
อ่ะ
อะไรนะ
เอามาเลี้ยงในคอนโดได้ครับ ครับ
เลี้ยงในคอนโด
คอนโด
ครับผม
ไปเลี้ยงที่ห้องในคอนโดเหรอครับหรือว่าไง
ครับเป็นคอนโดปูครับก็คือก็ไปหาจากทะเลมานะครับ
อ๋อ
แล้วก็เอามาเก็บไว้ในคอนโดโดยที่เราสามารถเก็บได้2-3 อาทิตย์โดยที่ไม่สึกหรอไม่เสียหายไม่ตายครับ
พูดง่ายๆคือไปเอาจากทะเลมาตัวเล็กๆแล้วก็มาขุนมันด้วย
ครับผมมาขุนได้ครับขุนก็คือการขุนปูโพกปูไข่อ่อนนะครับหรือว่าทำเป็นปูสองกระดองทำเป็นปูนิ่ม
อืม
ครับผม
เริ่มเยอะละ
หลายอย่าง
หลายอย่างเลยเอาดูวิธีการก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปถึงว่าปูมีกี่อะไรบ้างนะครับวิธีการนี่เลี้ยงยังไงครับพี่
ครับ ครับ วิธีการอันนี้คือเราก็ทำระบบน้ำขึ้นมานะครับเป็นระบบเขาเรียกเป็นระบบปิดนะครับโดยใช้จุลินทรีย์บำบัดน้ำนะครับ
แล้วก็อันนี้คือกระบะนี่เอาไว้เลี้ยงอะไรฮะเนี่ย
กระบะอันนี้ก็คือเอาไว้เลี้ยงปูเนี่ยครับ
ปูอะไรไหนไหนปูอยู่ไหน
เป็นปูทะเลนะครับ
นี่โอ้ยโอ้โห
อันนี้เป็นปูโพกนะครับที่เอามาขุน
ปูโพกคืออะไรฮะ
ปูโพกคือปูที่เนื้อยังไม่แน่นเนื้อยังไม่เต็มนะครับ
ไหน ไหนออกมาดูหน่อยฮะปูโพร่ง
ครับ
ก็คือเนื้อจะ
เนื้อจะยังไม่แน่นมากครับผม
ไม่แน่นใช่ไหม
ครับ
อ๋อค่ะ
ปูเนี่ยเขาต้องเนื้อแน่นไม่แน่นนี่มันก็มีราคาเหมือนกันไหนทำยังไงครับพี่เช็คยังไงปูโพร่ง
นะครับ เวลาเช็คปูแล้วก็เราก็กดด้านนี้นะครับข้อที่3ของปูครับ
เออ หนีบ
เช็คดูว่ามันแน่นหรือมันไม่แน่นตัวนี้ใกล้ได้แล้วนะครับ
ใกล้ได้แสดงว่าตอนที่มันไม่แน่นเนี่ยมันก็กดแล้วก็ยุบลงไปแต่ถ้าแน่นก็คือกดแล้วไม่ยุบ
ครับ ใช่ครับ กดไม่ลงเลยครับตัวนี้จุดที่1นะครับจุดที่2ปีกใต้กระดองครับ
ปีกใต้กระดอง
ครับตัวนี้ครับ
คือ
ลองนะครับ
อ๋อก็คือตรงนี้
ครับใต้นี้ครับ
อ๋อ
ถ้ามันยุบลงไปก็แสดงว่ายังไม่แน่นมาก
ยังไม่แน่นมาก
ถ้ากดแล้วแน่นก็โอเคเลยครับ
แล้วมีจุดไหนไหมฮะ
ไม่มีอันนี้คือ
สองจุด
ครับ2จุดสำหรับปูเนื้อนะครับ
ค่ะ
อ๋อแต่จะเช็
ส่วนปูไข่จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ
คให้ก็คือปูแข็งแรงไม่แข็งแรงนี่ดีดนะฮะสปริงมันเนี่ย
ครับใช่ครับ
พอจับดึงลงมาแล้วมันจะดีดกลับทันทีเนี่ย
ใช่ครับมันห่วงมากครับไอ้กันเชียงครับ
ไอ้กันเชียงเนี่ย
ครับ
อ๋ออันนี้คือปูโพร่ง
ครับ
โพรก
โพรกครับ
ก็คือปูเนื้อไม่แน่นนั่นแหละแล้วก็เอามาขุน
ครับ ครับผม
รอให้มันแน่นปูโพกต้องเรียกว่าเป็นปูเกรด B เกรด C แล้วกัน
ครับใช่ครับ
แต่เรากำลังจะมาทำให้มันเป็นเกรด A
ใช่ครับ
ก็คือทำให้มันแน่น
แน่น
มาเลี้ยง
ปึ๊กเลยแล้วปูนี่มีกี่ชนิดพี่
แน่นมาก ปูทั้งหมดมีสี่สายพันธุ์นะครับจะมีปูขาวทองหลางครับปูดำปูเขียวปูม่วงนะครับ
โอ้โหปู
ครับ
ปูม่วง
ม่วงเป็นยังไงไม่เคยเห็น
ปูม่วงก็จะเป็นก้ามของเขาจะออกสีม่วงๆหน่อยครับถ้าขาวทองหลางก้ามจะออกลายๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นปูดำก็ก้ามจะออกสีดำๆนะครับ
พี่มีหมดเลยปะ
ตอนนี้จะมีอยู่3ครับจะมีปูม่วงปูขาวแล้วก็ปูดำครับ
โอ้แล้วก็มีปูสองกระดอง
ปูสองกระดองมีครับผม
อ๋อไปดูกันหน่อยสิ
นี่จะเป็นปูไข่นะครับ
เอาอันนี้คือปูไข่ เนี่ย
ครับ
โอ้โหทุกตัวนี่รู้สึกจะสู้น่าดูนะ
ครับปูแข็งแรงครับ
คือเฮ้ยคือต้องบอกว่าปูพวกนี้เนี่ยอย่าไปเอามือจับถ้าเราไม่เชี่ยวชาญนะครับเด็กๆดูนี่ไม่ใช่อยู่ดีเห็นปูปุ๊บคว้าบับเลยโดนแม่
ครับ
หนีบ
งนิ้วขาดได้นะ ยังไม่ได้ง่ายเลยนะโอ้โหนี่ใหญ่มาก
นี่เป็นปูไข่นะครับตัวเมียนะครับ
เฮ้ย
ครับ
นี่ฮะปูตัวเมียเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย
จะปิ้งใหญ่ๆครับผม
สปริงมันจะใหญ่กว่านะแต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้มันก็จะแหลมกว่า
ครับ ครับผม
แล้วดูยังไงเช็คยังไงฮะความแน่น
วิธีจะเช็คก็กดเลยที่จะปิ้งเลยครับแน่นไหม
กดนี่เลย
ครับ2ก็คือปีกใต้กระดองเหมือนเดิม
ปีกใต้กระดองว่ายุบไหมแต่
ครับ ครับ3 โดยวิธีการส่องไฟนะครับ
ส่องไฟ
ครับเราจะเห็น
ดูไข่ใช่ไหม
ครับใช่ครับเราจะเห็นแค่ขอบมันนิดๆนะครับถ้าไข่ไม่เต็มมันจะมีแสงลอดออกมาตามช่องนี้ครับ
ทำไม อ๋อ
ตามอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไข่เต็มเราจะเห็นแค่ขอบมันแค่นี้เองครับเห็นไหมเห็นขอบไหมครับ ตัวนี้ประมาณ4ขีดครับผม
4 ขีด
ครับ
อย่างนี้ขอโทษนะครับไซส์ขนาดนี้นี่ถ้าเป็นปูเกรด A อย่างนี้แน่นๆอย่างนี้ขายกิโลเท่าไหร่
กิโล850ถึง 1,000 ครับผม
อันนี้คือขายปลีกกับขายส่ง
ราคาปลีกครับผม
ราคาปลีก
ครับผม
800 ถึง
850ถึง 1,000
1,000 บาท
ครับผมครับ
แล้วแต่ช่วง
ใช่ครับแล้วแต่ฤดูกาลครับ
เพราะมันมีช่วงว่าแต่ละเดือนเนี่ยราคาปูก็จะไม่เท่ากัน
ครับ ใช่ครับผม
เป็นปูทองหลางไหมฮะ
ใช่ครับปูขาวทองหลางครับ
เพราะว่า เนี่ยมันขาวเนี่ยขอดูปูดำหน่อยฮะ
ครับกล้าม
นี่ โอ้โห
ครับ
ปูดำ
ปูดำนะครับกล้ามดำหมดครับ
โอ้โห นี่มันใหญ่มากอันนี้เช็คยังไงอ่ะพี่เดี๋ยวผมขอลองหน่อย
เช็คแน่นเลยครับ
เอาเช็คอย่างที่กดโอ้โหเฮ้ย
กดได้เลยครับ
อุ้ยกล้ามใหญ่อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็คอย่างเงี้ยคือกดข้อที่3
ครับ ครับข้อที่3แล้วก็กดปีกใต้กระดองครับ
แล้วก็กดปีกใต้กระดอง
ครับ
ไซส์นี่อย่างนี้กี่
ไซส์นี้7ขีดขึ้นไปนะครับตัวนี้ 7ขีดขึ้นไปครับผม
7 ขีด ถ้าขายอยู่โลเท่าไหร่
กิโลกรัมละ750ถึง900ครับแล้วแต่ช่วงฤดูกาลครับผม
ถูกกว่าปูไข่เหรอ
ถูกกว่าครับ
ตัวใหญ่กว่าเนี่ยนะ
ครับ
ปูไข่นี่
ปูไข่แพงกว่าครับผม
ถือว่าแพงสุด
ครับ
ไหนยายต้อยกล้าจับไหม
เขามีวิธีจับไหมคะพี่จับไงอะ
ก็ต้องเวลาจับมันก็ต้องกดหัวมันนะครับ ต้องกดนี่ให้อย่าให้มันดิ้นได้ครับเพราะถ้ามันดิ้นได้มันจะหงายที่มันหนีบเราได้
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
เฮ้ยยายต้อยเธอ
อุ้ยแรงเยอะ
ครับแรงมันเยอะนะครับระวัง
กลั
ค่ะ
นะครับ
วอะไรมั่งไหมเนี่ย
แล้วหนู
แล้วก็2 นิ้ว
เฮ้ยระวังนิ้ว
โอ้ย โอ้ยมันหนัก
ก็มันเจ็บขีดอ่ะไอโชว์กล้องหน่อยดิ
ครับ ครับ
ยก
ไม่ไหว
ยกมือ
ไม่ไหวนี่
ครับ
โหดูกล้ามมันใหญ่มากอย่างนี้นี่เอามาเลี้ยงต่อเนี่ย ตอนที่มันไซส์ประมาณ
เอากับมือเลย
ระวังมือนะครับไซส์ตัวมันก็ขนาดนี้นะครับเป็นปูโพกนะครับ
ไหน อ๋อ
แต่ว่าเนื้อมันก็ไม่แน่นครับแต่เลี้ยงเพิ่มไปมันก็ได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำหนักและราคาครับผม
ไม่แน่น โอ้ก็จะเพิ่มราคาไปอีก
ครับ
อย่างนี้สมมติเราซื้อมาตอนแรกอะโลเท่าไหร่
พี่คะ
ซื้อปูโพกประมาณ220
220
ครับ
แล้วพอมาเป็นปูแน่น
ก็750ถึง 900ครับผม
พี่คะ
โอ้โห
พี่จับได้เลยค่ะหนู
ก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้วหนูหนัก
คือต้องบอกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าได้ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
อุ้ยนี่เลี้ยงเป็นอาชีพเลยดิ
ก็เป็นไม่ใช่อาชีพหลักอาชีพหลักก็เป็นกุ๊ก
เป็นกุ๊กเหรอ
เป็นกุ๊ก
ครับเป็นกุ๊ก
อ้าวเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยแล้วเดี๋ยวมีปูสองกระดองให้ผมดูด้วย
ครับ วันนี้จะมีเมนูนะครับก็ปูสองกระดองนะครับกั้งทอดกระเทียมนะครับแล้วก็เป็นปูไข่ดองน้ำพริกปูไข่ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวก่อนแล้วปูสองกระดองเป็นยังไง
ครับ ครับอยู่ด้านนู้นนะครับปูสองกระดองเดี๋ยวผมจะ
ปูสองกระดองคืออะไรฮะ
สองกระดอก
ปูสองกระดองจะเป็นปูแน่นนะครับปูแน่นที่ใกล้จะลอกคราบ
อ๋อปูแน่นที่ใกล้จะลอกคราบก็คือเอามาปล่อยไว้เฉย
ครับ ครับเอามัดไว้ครับ
แล้วมันจะลอกให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะ
ถ้าลอกแล้วมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ
อันนี้นี่ตัวเมีย
ตอนนี้เป็นปูกระเทยครับผม
นี่ กระเทยยังไงดูยังไง
กระเทยจะปิ้งจะไม่ใหญ่มาก
อ๋อนี่เรียกกระเทย
จะยังไม่เป็นถึงขนาดตัวเมีย ครับผมตัวจะไม่ใหญ่ปูสองกระดองตัวจะไม่ใหญ่มาก
แล้วไหนก็กระดองไอ้เหี้ยเกี่ยวไอ้เจ็บแอะเหี้ย
ปูสองกระดองเวลาเช็คสองกระดองนะครับเราจะดูจากปีกใต้กระดองอย่างนี้ครับเวลาเราบีบมันจะต้องมีรอยแยกนะครับ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
อ๋อ
เนี่ยครับ
แยก
ไปลองทีลองทีลองที
อยู่ นี่ไงแยกอยู่ตรงนี้นี่สองอันนี่
ครับ
แล้วทำไมปูสองกระดองมันมีรสชาติแตกต่างไง
ปูสองกระดองคือปูที่แน่น 100% นะครับคือแกะออกมาปุ๊บก็จะมีเหมือนจะมีตัวอยู่อีกหนึ่งตัวข้างในคือเอากระดองออกไปก็จะเหมือนจะมี
อ๋อ
เจออีก
ระหว่างลอกคราบเนี่ยมันคือมันร่างกายมันแข็งแรงมาก
อีกตัวหนึ่ง ครับ แข็งแรงมากครับคือ
อ๋อก็เลยจะเป็นสองกระดอง
สองกระดองเลยครับ
พี่ให้ดูเนี่ยมันมีปูสีขาวเขาเรียกปูทองหลาง
ใช่ครับผม
กล้ามสีขาว
ครับกล้ามขาวออกลายๆครับปูดำครับผม
กับ กล้ามดำ กล้ามดำก็คือปูดำไหนปูม่วงพี่อ่ะ
ครับ ปูม่วงนะครับ
นี่คือปูม่วงไหนขอเทียบกับปูดำหน่อยได้ไหมฮะอันนี้คือปูดำ
ใช่
ปูดำครับ
สีกล้ามนั่นคือสีดำแล้วก็นี่สีม่วง
ครับ ครับออกม่วงๆนะครับตัวนู้นจะออกขาวลายนะครับ
ขาวลายก็เป็นปูทองหลาง
ครับลายครับ
ต้องถามว่าราคาแตกต่างกันไหม
ปูขาวจะราคาสูงกว่านิดหน่อยครับคนจะนิยมกินมากกว่ารสชาติของปูขาวจะออกหวานกว่าปูทั่วไปนะครับ
แล้วรส หวานกว่าปูทั่วไป
ใช่ครับผม
แล้วปูม่วงล่ะ
รสชาติก็บางคนก็ชอบนะครับปูแซน ก็ใช้ได้ครับ
แล้วที่ปูที่พี่เอามาเลี้ยงนี่ก็คือปูที่นี่พื้นที่ที่นี่เลย
ปูพื้นที่เลยครับผมเป็นปู
เพราะว่าไปเอาพื้นที่ที่อื่นมาก็จะมาทำสากกระเบืออะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่
แล้วกูจะเอาออกยังไงคราวนี้นิ้วล็อกแล้วสิ อยู่อย่างเงี้ยแล้วไอ้นี่ก็โอ้ตายละมึง
เอาตะกร้าครับ
ถ้าหนีบหน้าฉันขึ้นมานะ
วางได้เลยครับ
พี่เดชาวันนี้ไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
พี่เดชาเป็นกุ๊กด้วย
ครับได้ครับผม
แล้ววันนี้จะทำเมนูปูเนี่ยให้ผมแดกเนี่ยปูเนี่ยต้องบอกว่าเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มเนี่ยมันจะได้รสชาติปูที่สุดยอดกว่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือมันจะได้รสชาติปูที่แบบเป็นปูอ่ะแต่ถ้าเราจะเอาไปผัดไปปรุงแต่งอะไรเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ต้องใช้เลยก็คือต้องใช้ปูเป็น
ต้องใช้ปูเป็นครับผมใช่
แล้วก็เอาไปผัดต่อก็คือเพิ่มรสชาติเข้าไปแต่วันนี้ขอปูนึ่งได้ไหมครับ
ปูนึ่งได้ครับผม
ก่อนที่จะไปนึ่งมันต้องฆ่ามันก่อน
น็อกน้ำแข็งครับผม
ใช้วิธีน็อกน้ำแข็ง
ครับ
แล้วก็มีวิธีหนึ่งที่คนจีนเขาเคยใช้พี่รู้ไหม
แทงหัวใจครับ
นี่ เห็นไหม แทงข้างหลังทะลุเข้าหัวใจ
<laughs> ครับ
อยากเห็นไหม
ไม่อยากเห็น
อ้าว ไม่อยากเห็นก็ถ่ายต่อไม่ได้ อยากเห็น
อยากเห็น
ครับผม
อ้าววันนี้เดี๋ยวพี่เดชาจะสาธิตวิธีการน็อกปูก่อนที่จะเอาไปแดกนะครับ
นึ่งครับครับ
ก็
น็อกน้ำแข็งครับผม
น็อกน้ำแข็งก็คือน้ำแข็งมาแล้วก็ใส่น้ำปกติเข้าไปให้น้ำมันเย็นจัด
ใช่ครับผม ใส่น้ำครับ ใช่ เย็นจัดใช่ครับผม
เพราะว่าปูสายพันธุ์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปูน้ำอุ่นนั่นแหละ
ใช่ครับผม
นะไม่ใช่ปูน้ำเย็นเพราะฉะนั้นเวลามันโดนความเย็นเข้าไปก็เรียบร้อย
ครับมันจะสลบไปครับ
อ่ะ ยายต้อย
ให้หนูใจเหรอ
ใช่ดิ ไป ว่าไปเลย
อ่ะวางไปเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
เดี๋ยว นี่ก็ใช้เวลาประมาณแค่ไหนฮะ
ครับ ใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับผม
10 นาทีก็กว่าเขาจะค่อยๆสลีปหลับลงไป
ครับ ครับ
อ่ะวิธีที่2ครับเขาเรียกวิธีอะไรครับพี่
แทงหัวใจครับผม
แทงข้างหลังทะลุทั้งหัวใจเหรอครับ
ครับ
อันนี้คือตายอย่างเฉียบพลัน
ครับ
หัวใจคือตรงนี้ฮะ
ตรงนี้นะครับ
ตรงเนี้ยตรงสามเหลี่ยมมันเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหมันหนีบ อ๋อก็แค่นี้เองแป๊บเดียวไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้ววิธีที่3เดี๋ยวผมแถมให้เป็นวิธีแบบญี่ปุ่น นี่ครับใช้ตะเกียบนี่แหละที่เราเนี่ยคีบๆกันอยู่เนี่ยนะฮะเอาละครับเราก็นี่ฮะปากมันแล้วก็แทงเข้าไปเลย
อืม
คืออันนี้มันเป็นวิธีการจริงๆนะครับเป็นวิธีการจริงๆที่เขาทำกันอยู่ทำให้มันแบบเหมือนไม่รู้สึกตัว
ใช่ครับ
แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อนะครับว่ารสชาติมันจะ หวานมาก เพราะว่าถ้าเราจะไปทำแบบเป็นๆเลยเนี่ยเขาจะถอดกล้ามถอดขาออก
เขาจะถอดกล้ามใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
เขาสลัดเขาเรียกสลัดออกอ่ะอันนี้เราก็ได้ปูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าครัวกันเลยนะครับไปตามมา
ครับ
โอ้โห มาเริ่มเทิมเลยนะครับก็เมนูวันนี้นี่ก็มีปูไข่ดองน้ำปลา
ใช่ค่ะ
มีกั้ง
ตั้งกระเทียม
ผัดกระเทียม แล้วก็มีปูนึ่งแล้วก็มี
ผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่แล้วก็น้ำพริกไข่ปูเอ้าวันนี้พามาแดกที่ฟาร์มเนี่ยไม่ต้องอยู่กลางทะเลด้วย
โอ้ ไม่ต้องไปหลักทะเลอะ
ไม่ต้องไปทะเลเลยใครที่อยากไปเลี้ยงแล้วก็ไปต่อยอดธุรกิจอะไรเงี้ยก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับพี่เดชานี่เขาก็มีร้านอาหารนะ
ร้านข้าวต้ม
ร้านข้าวต้มอยู่ที่ขลุงแต่ก็แปลกนะเขาไม่มีอาหารทะเลเลย
ข้าวต้มเหลง <laughs>
เขาขายเป็นข้าวต้มอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันปูไข่ ดองน้ำปลาดูกระดองเขาดิ ต้องถือว่าเป็นไอเดียที่ดีความคิดที่ดีเพราะว่าเอาปูที่จากปูโพร่งๆอ่ะ
ค่ะมาเลี้ยง
แล้วก็มาทำให้มันแน่นเพื่อเพิ่มราคามันอ่ะ
อืม
ซึ่งผมว่ามันเป็นธุรกิจได้นะ อันนี้สนับสนุนเลยนะฮะ ดูดิครับ ดูแค่กระดองนี่กูก็
อืม มันจุก
เส้นเลือดในสมองกูจะแตกไหมเนี่ยคำเนี้ยเอาแตกก็ยอมวะเอาสักหน่อยดิ
อืม
ลองเองแล้วกันลองเลยพี่เดชานี่เขาก็มีฝีมือนะฮะนี่เขาก็ทำอาหารได้ หลากหลายด้วยเนี่ยเขาก็เป็นกุ๊กอยู่แล้วกุ๊กเก่า แล้วไอ้กุ๊กเนี่ยปัจจุบันเขาก็เป็นอยู่
อ๋อ
ยังไง นี่มาฟาร์มปูแต่แดกกั้งได้ด้วยเพราะว่าพี่เดชาเขาเตรียมมาให้ นี่เขาผ่าหลังมาปึ๊บ ต้องใช้มือแล้วล่ะโอ้ยแกะให้เมียก่อน
เอาอุ้ย ขอบคุณค่ะ
นี่เลยเป็นดุ้นเลยฮะ เป็นดุ้นดุ้นเลย
ใหญ่มากอ่ะ
โลนึงนี่ก็
อ๋อ
หลักพันนะกั้งเนี่ย ยิ่งไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยโห หวานไหม หวานพี่เดชานี่อีกหน่อยผมว่านะแกอาจจะทำร้านที่บ้านก็ได้นะ <laughs> มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
ครับ
มีโอกาสนะ
อาจจะทำแค่วันละโต๊ะสองโต๊ะอะไรเงี้ยครับ
เอานะก็เริ่มทำไปเริ่มทำไป
ครับ
เดี๋ยวจะถามหน่อยว่าไอ้ปูเนี่ยนี่คือปูสองกระดองใช่ไหมไอ้ตัวเล็กนี่นะ
สองกระดองครับใช่ครับ ครับ
มันจะมีความมันกว่าฮะ
ใช่ครับ
แน่นกว่านี่
ใช่ครับมันจะมีกระดองนะครับ
สองกระดอง นี่นะฮะนี่เอาให้ดูก่อน นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
ครับ
สองกระดองนี่คือหนึ่งนี่คือสอง
ครับ
กำลังจะลอกคราบนี่ก็กินได้เลยกระดองนี้
กินได้เลยครับ
เอ้าอันนี้กินได้เห
มันมากครับ
นี่ดูดิฮะกินได้ดิฮะเนี่ย
รอ
กินได้ทั้งหมด
ก็กระดองมันเพราะมันเป็นกระดองอ่อนแต่มันไม่ได้ถึงกับนิ่ม
ใช่ครับผม
อืม
มีความหนึบแล้วล่ะนี่เดี๋ยวแดกให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ลอกก่อนเลย
มัน
ก็แปลกอยู่ คือกระดองมันแบบ มันไม่ได้เหมือนปูนิ่ม
อืม
นี่มันแบบพอที่ลอกคราบเป็นปูนิ่มอ่ะมันก็จะเป็นกระดองแบบนี้แหละ แล้วดูนี่ นี่คือมัน
มันครับใช่ครับ
มันแผบอ่ะ ลอง ผัด เอากล้ามเลยหนูอ่ะกินกล้ามอ่ะ
เนอะ
กินกล้ามไป
กล้ามเหรอพี่เอาไหม สักหนึ่งกล้าม
ไม่เอา เอาได้ ดูดิ เอาเข้าไป
โอ้ยใหญ่ไปอ่ะ
เอาน่ะ ทำได้
คนเพียบเลย
พี่เองพี่โชว์เอง พยายามเอาให้เยอะที่สุดนะ พี่ร้านข้าวต้มอยู่ที่ไหนนะ
อยู่หน้าตลาดขุงครับผม
ชื่อร้านอะไร
ข้าวต้มเหล่งครับผม
เฮ้ยทำไมถึงไปขายข้าวต้มแล้วไม่ขายอาหารซีฟู้ดอ่ะ
ข้าวต้มเป็นของพ่อครับผมพ่อทำมา 30 ปีแล้วครับ
อืม ธุรกิจ
แต่มันปูที่ต้องบอกว่าเธอต้องลองว่ะ อันเนี้ย
นะคะ
แม่งเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าไม่ได้มีง่ายนะเดี๋ยวต้อยเธอต้องลองกระดองก่อน นี่ ฉีกให้อย่างนี้เลย
โอ้ยเป็นกระดองเลยอ่ะออกมาเป็นแผ่นเลยอ่ะ
คล้ายๆหนังยางนี่แหละ เข้าไป แหมจะติดใจซะแล้วเว้ยไอ้ปูสองกระดองเนี่ย
อืม
โอ้โหโอ้โหเลยเหรอโอ้โหเลยโอ้โหเลยเหรอเป็นไง
ไม่ใช่ปูนิ่มอ่ะ
ไม่ใช่
แต่มันก็ไม่แข็งอ่ะ
ไม่แข็งแต่มันมีความยืดหยุ่นมีความหนืดอยู่ในตัวเราก็นี่มีมันมันด้วยนะฮะ
อืม อืมมันเลย
ชิมนี่ เป็นไง โอ้โห
มันมาก
ดูสิฮะทุกตัวจริงๆเนี่ยสองกระดองหนึ่งสองกระเด็น
โอ้ย
นี่แต่ผมชอบว่ะ
ใช่
แม่งอร่อย มันเป็นความอร่อยที่แตกต่าง
แปลกๆเลย
เอาเดี๋ยวจีนี่ก่อนเดี๋ยวลอง
พริก
กับน้ำพริกไข่ปูเลย นะกระดองเนี่ย โอ้โห นี่ขออนุญาตใช้มือนะฮะอาจจะดูไม่เรียบร้อยปกติไม่เคยใช้เลยเดี๋
โอ้โห กินจะเสร็จอยู่แล้ว
ยวแม่ว่า นี่แดกตั้งแต่ฝนตกยันฝนหยุดอ่ะ คิดดูกัน
เอายังเอายัง
เอาอะไร
<laughs> ก็เหลือที่เราต้องลอง
อร่อยเหรอ
อันสุดท้าย
ทำไมไม่ทำเองอ่ะ
จำไม่ได้
<laughs> ก็คือ เจ้าปู ปูดำปูขาว อันนี้ปูม่วง
ร้อนร้อน
เดี๋ยวจะจัดอุปกรณ์พิเศษให้เจ๊ต้อยอันนี้เป็นเครื่องมือที่ไม่ใช้แกะเนื้อปูสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ
โห
ซิมบับเว
เหรอ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ นี่นำเข้ามาเลยเพื่อที่จะมาทำให้เธอแดกในวันนี้
รู้สึก
นะฮะ
ภูมิใจในตัวเธอจังเลย
มาถึงแล้ว สิ่งที่นำเข้ามา
ไหน ติมบักเว
เอาจะเอาอะไรก่อนดำม่วงขาว
เอาม่วง
ม่วงตัวนี้
ไม่เอา เอากล้ามใหญ่
ดำ โอ้โห้
โอ
ไอ้เจ๊เข้มันใหญ่มากเอาหักแม่งเลย ฝากไว้ก่อนนี่
สิ
โอ้โหดูเนื้อเนี่ยออกมาเนี่ย
เอายังไม่แก่เลย
ก็เสียดายอ่ะ มันใหญ่ไหม ใหญ่มากนะอยู่เท่าใหญ่กว่าหูกูอะแน่นอน
เอาเดี๋ยวก็หนีผัว
เกือบแล้ว ดูฮะไขมันนี่โอ้โหนี่ไอ้ขาวๆเนี่ยคือมันทั้งนั้นเลยนะ นี่นะฮะอ้าวดู
ขอบคุณครับ
แตกเลยครับ ใหญ่จริง เอาไหวไหมไหวไหมเนี่ยโอ้โห มันจะมีน้ำจะออกเค็มๆหน่อย
ยังไม่รู้รสเลยอ่ะพี่ต้องเอาอีกกล้ามเอากล้ามนี้
ให้ลองก่อนอันนี้คือกล้ามดำรสชาติเป็นไงจำไว้ อ้าวเดี๋ยวลองกล้ามม่วง จะได้เปรียบเทียบกันไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะลองกับปูทองหลางก็คือกล้ามขาว แม่อุปกรณ์จากซิมบับเวนี่ใช้ได้ดีมากเลย ลองกล้ามม่วงเดี๋ยวพี่ลองด้วยเอากล้ามม่วง จัดเข้าไปชน เหมือนกัน
เราชอบกินอันนี้
แล้วใกล้เคียงกันมากอ่ะคือมันรสชาติก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าไอตัวปูดำอ่ะกล้ามจะแน่นกว่าไอนี่ก็จะนุ่มลงมาหน่อยนึงแต่ว่ารสชาติเหมือนกัน
ใช่ จะมีรสชาติ
ไอช่างภาพมันมองหน้ากันแล้วแล้วกล้ามกูล่ะอยู่ไหนเอ้ามา กล้ามปูขาว อ้าว ดูสิครับ โอ้โหเอาดู
โอ้ย เก่งมาก
ตัวกูแฉะไปหมดแล้วไม่ใช่เปียกฝนนะเปียกน้ำปูนี่แหละ ปูขาวลองดู
ไป อืม
อันนี้หวานกว่า เนื้อเนี่ยปูดำกับปูม่วงเนี่ยเนื้อต่างกันตรงที่ปูดำเนี่ยมันจะแน่นกว่า
ใช่
แล้วก็ปูม่วงเนี่ยเนื้อก็จะนุ่มหน่อยเดียวไม่ได้เยอะมากแต่รสชาติคล้ายกันคือจะมีความเค็มเข้ามาผสมความเค็มเนี่ยมันก็มาจากน้ำทะเลด้วยแล้วก็มาจากเนื้อมันด้วยนะฮะแต่ส่วนเจ้าปูทองหลางหรือปูขาวเนี่ยเนื้อจะหวานกว่าความเค็มจะน้อยกว่าเยอะวันนี้ถามว่าชอบอะไรมากที่สุดอ้าวคุณต้อย
เราชอบอันนี้
เหรอชอบไปเถอะ
แล้วก็เราก็ชอบอันนี้ ชอบกระดอง
แต่พี่เนี่ย ชอบอันนี้เลย
ก็นี่ไงเขาชอบอันนี้
พี่ชอบอันนี้อันดับหนึ่ง
โอ้ย
ไม่เป็นไรอาหารมันไม่มีอะไรตายตัวแล้วแต่คนชอบไง
เขาก็ชอบอันนี้
แต่
เขาชอบเขาชอบ เขาชอบ
อ้าวก็พี่ชอบไง
เขาก็ชอบ
เอาเธอชอบปูม่วงมากกว่าไอ้ปูสองกระดองไม่ใช่เหรอ
ชอบพร้อมกัน
ชอบเท่ากันอ๋อพูดไม่รู้เรื่อง
ตัวเองอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
เออได้ยอมไม่เถียงอ้าวแดกเข้าไป
นี่
โอ้ยอร่อยมากเป็นยังไงวันนี้พามากินอาหารทะเลซีฟู้ดกับปูหลากหลายรูปแบบแต่ไม่ได้กินบนทะเลในทะเลกิน
ยอม
ที่บ้านเขานี่แหละ
ยอม
<laughs> อนาคตก็อ้าวพี่เดชามาบอกหน่อยว่าอนาคต
ก็ตอนนี้ก็กำลังตั้งเพจของมิตรปูจันทร์ที่กำลังที่จะเปิดจำหน่ายที่พวกปูพรีเมียมพวกปูตัวใหญ่ๆนะครับเป็นปูสองกระดองเป็นปูไข่ใหญ่ครับ
โอ้โห
ครับ
อย่างปูสองกระดองนี่ขายโลเท่าไหร่ฮะ
ปูสองกระดองมันก็จะมีอยู่2ไซส์นะครับไซส์กลางก็อยู่550ไซส์ใหญ่ก็650นะครับผม
ขอบคุณพี่เดชา
ใช่ครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ครับครับครับ
ครับ
สุดยอดเลยนี่ แบกปูเต็มๆเลยเดี๋ยวคันปาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราถ่ายไปอย่างนี้เรื่อยๆจนหมดถาดเลยเนาะพี่เนาะ
ดี พวกช่างภาพก็อดแดก เฮ้ยระวังนะ
คัด
เอ้าเฮ้ยกูยังไม่สั่งคัดเลย
นี่แหละผมสั่งคัดเองไม่หมดไม่คัดก็หมดแล้วเนี่ย
ไอ้จัดเดี๋ยวคลิปดังมามึงมา70-30 ปะเนี่ย
ไม่ใช่เจนนี่
เอ้ยอย่าไปพาดพิงเขา
ไม่ใช่เจนนี่นะจ๊ะคนอาเจนนี่กันไม่เกี่ยว
เฮ้ยไปไหน ไปไหนยังกินไม่เสร็จเลยเอาวางกล้องได้ไง
ไม่รีบ
ใครสั่งคัดใครสั่งคัด
ไม่รีบอ่ะ
หนูเอาไอ้นั่นมันสิเดี๋ยวหมดไอ้สองกระดองอ่ะเดี๋ยวหมดเอ้าไอ้จัดเอ้านั่งแดกแล้วเอ้าเฮ้ย
มาแล้วอ่ะ
ไม่คัดก็ไม่คัดก็แค่นั้นเองไม่ยาก
พอถ่ายด้วยเลย
ถ้าถ่ายด้วย
เฮ้ยมึงมาฟิตปะเนี่ย featuring
70 70 30
สวัสดีครับไปดีกว่าเดี๋ยวมันมาหารกู
หารมั่งเด็
หารอะไรอ่ะ
70 30
โอ้ยทุกวันนี้ก็50-50อยู่แล้วจะเอาอีกเหรอ
80 20
ใคร20ใคร80ใครจุดประเด็น ไอ้จัด หาเรื่องให้กูอีกแล้ว
อย่าลืม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก